อ่ะจริง คิดว่าทำเรื่องใหม่หรือทุกวันนี้
ครับสวัสดีทุกท่านนะคะ
มันก็กินขี้พี่นอนอยู่เหมือนเดิมมันทำมาแต่สมัยไหนก็เป็นอย่างนี้มนุษย์ ไม่มีเรื่องใหม่หรอก ตื่นเช้าก็กินข้าวแล้วก็ไป เรากลับมาเนี่ยทำมาหากินอยู่ดูอย่างเงี้ยวนเวียนอยู่เงี้ย
กินข้าวนะคะ กับไก่นะคะ
ซ้ำซาก แล้วก็เกิดมาตายเล่นเลยนะเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็เกิด ฮะ หลวงตาบอกตายเล่นๆไม่ตายจริงหรอก ฮะ มันไม่มีเรื่องใหม่เลยธรรมะไม่ใช่เรื่องใหม่ท่านเห็นการเวียนว่ายตายเกิดนี่แหละ เพราะฉะนั้นหลวงตาก็ขอเป็นกำลังใจให้
พี่น้องมาทาน ไก่
Als je op vakantie gaat, beleef je heel wat
ฟังเสียงดนตรีมั้ง เดี๋ยวหาอะไรซิ ดีนะแนทอยู่ไม่โยงโดนแน่วันนี้กู
โดนด่านะ
โดนเละ
โดนเยอะนะ
ตัวเละวันเนี้ยฮะ จะเป็นงี้แหละถ้าเราทิ้งแก ว่า ไม่ลงมาอยู่กับแกเงี้ยก็จะเป็นเงี้ยงอน ไม่เปลี่ยน ไม่สงสารเรามั่งเราเหนื่อยจะตาย เพลงแดนมันๆนะ มันไม่มีลิขสิทธิ์นะ
เปิดประตูนอน
ฮะ
เปิดประตูนอน
ปิด
ได้ขึ้นอาบน้ำอาบท่า
ไม่เปิดหรอกแม่เปิด มันร้อนโอ้ยขนาดนอนคนเดียวยังร้อนตูดแทบระเบิด โอ้ แล้วเปิดมาอ้าวตื่นมาไอร้อนก็ไม่ได้เปิดทำไมมันร้อนวะ
โอ้หนูนอนเมื่อเย็นหนูยังร้อนเลยแม่
ยังงงเลย
โอ้ยังดูเหมือนแม่เลยเราก็ไม่ได้เปิดนี่หว่า ทั้งนู่นทั้งเตียง
กินไปด้วยจ้าฟังเพลงแดนไปด้วย
แม่ไปถามเขาพรุ่งนี้กี่โมงนะพี่ชาย
เขาไม่รู้ สมองเขาไม่ได้จำ พรุ่งนี้เราก็ตื่นแต่เช้าแล้วกัน
เราก็ตื่นปกติของเราเลย